สวัสดีจ้ะสาว เรื่องเล่าวันนี้จะเป็นเรื่องของเมื่อวาน เมื่อวานนี้เฮ็ดกับข้าวเช้าเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็ดังไฟก่อนแล้ว อ้าว คิดอยู่ว่าซั่นนี่ก็ไฟเบิด ก็เลยต้องเปลี่ยนนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มาใช้เนี่ย ใช้เตาถ่านนะจ๊ะ เฮาจะนึ่งข้าวด้วยเตาถ่านของเฮาจ้ะ เฮ็ดกับข้าวด้วยเตาถ่านมันหอม แล้วก็มีเด็กเตี้ยมาวุ่นวาย วุ่นวาย สองเอื้อยน้องเพิ่นถืกกันดีๆ นี่ ไล่ออกไปแล้ว ต้อนออกไป แล้วก็จะไปเก็บตะไคร้ ตะไคร้สู้ชีวิตมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็เนี่ยแหละ นี่ตัดมาสองกีบก็พอ เนี่ย ตัดสองกีบ เพิ่นก็แล่นมาลัดอีกเด้ แล้วก็ไปเก็บผักอีตู่ หรือผักใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาหั่นตะไคร้ทำเครื่องแกงของเฮา หั่น หั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วแต่มักจ้ะ เราก็จะใส่พริกแห้งด้วยเพื่อความสีสันสวยงาม แล้วก็ใส่บักพริกสดลงไป ตำ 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 ตำพริกกับไอ้ตะไคร้ก่อนให้มันแหลกนะจ๊ะ มันจะไม่แฉะ พอมันเริ่มละเอียดแล้ว เราก็จะใส่ต้นหอม หัวหอมลงไป โขลก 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 เราชอบให้มันแตกเยอะๆ เพราะเราไม่ชอบกินหัวหอม แต่ว่าเราชอบกินมัน ข้าวก็ขึ้นพอดี บัดนี้เครื่องแกงเราพร้อม สีกข้าวแล้ว ส่ายข้าวแล้ว ถ่านก็ยังเหลือ ทำกับข้าวต่อจ้า แกงไก่ใส่ฟัก ฟักนี่คือฟักแฟงเด้อ บ่แม่นฟักฮ้ายคน นั่นล่ะจ้ะ คั่ว คั่ว คั่วซะก่อน ใส่ไก่ลงไปทีนี้ ใส่ไก่ลงไป ลืมถ่ายไว้ ก็เลยเบิ่งตอนหม้อเดือดแล้วเนาะ ใส่ฟัก ใส่ผัก ใส่ผักอีตู่ แล้วก็ต้นหอมลงไปจ้า เป็นอันเสร็จสิ้น กินได้